วันถวายพระเพลิง ปรารภเรื่องฌาปนกิจขององค์หลวงปู่ต่อไปเพราะยังไม่เสร็จครั้นเวลาล่วงไปใกล้เดือนสามเพ็ญท่านเจ้าคุณธรรมเจดีและพระเถรานุเถระก็จะเตรียมถวายพระเพลิงองค์หลวงปู่กะไว้ว่าพอถวายพระเพลิงเสร็จแล้วบรรดาพุทธบริษัทผู้ต้องการจะไปธาตุพนมประจำปีของงานธาตุพนมก็จะได้เตลิดไปให้ทันไม่เสียเที่ยวของผู้ต้องการไปจึงตกลงกันในวันข้างขึ้นสิบสามค่ำแห่งเดือนสามเป็นวันถวายพระเพลิงกะกันว่าสามทุ่มจึงจะถวายพระเพลิงแต่มีผู้ขี้ดื้อไปลอบถวายพระเพลิงก่อนสามทุ่มตอนเวลาค่ำมืดแล้วแต่ก็เป็นการแล้วไป ตื่นเช้าเก็บพระอัฐิธาตุในยามฉันเช้าเสร็จท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์ได้ประกาศว่าท่านผู้ใดไปลอบเอาพระธาตุไปเป็นส่วนตัวฝ่ายพระเณรแล้วต้องปรับปาราชิก เตาไฟนั้นทำเป็นลูกโบสถ์พูนดินสูงหนึ่งเมตรเตาอยู่ศูนย์กลางมีเปลวทั้งสี่ทิศเป็นรูโตทะลุออกมาทุกด้านไฟลุกโพลงโดยรวดเร็วเก็บพระธาตุแล้วมาติกาบังสุกุลถวายสิ่งของตามประเพณีนิยมกัน เมื่อเสร็จสิ้นแล้วท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์ก็เอาพระธาตุขึ้นไปบนระเบียงกุฏิ องค์ท่านถามข้าพเจ้าว่าล่าเธอจะเอาไหมอัฐิธาตุกราบเรียนท่านว่าเกล้าไม่เอาดอกเพราะองค์หลวงปู่เทศซ้ำๆซากๆในเรื่องพระธาตุอยู่บ้านหนองผือก่อนวันสิ้นลมปราณแล้วพระอาจารย์มหาครูบาวันครูบาทองคำคุณศรีหาก็ไม่เอาหมู่คณะในวัดหนองผือก็ไม่เอาเพราะต่างก็จ้องดูกันว่าใครจะเคารพคำสั่งขององค์หลวงปู่สักเพียงไรเพราะกันเทศเรื่องแย่งกระดูกกันเป็นภาพพจน์ให้สำเนียกเป็นเจ้าหัวใจอยู่ แท้จริงแล้วข้าพเจ้าก็ไม่อยากได้จริงๆเพราะนึกในใจว่าฐานะพระธาตุขององค์หลวงปู่ไม่สมควรที่จะเอาไปใส่ในย่ามตามไปในทิศทั้งสี่กับคนละคนกับสิ่งของอื่นๆเราไม่มีอิทธิพลจะสร้างเจดีย์บรรจุไว้จะเอาไปให้เป็นบาปทำไมครั้งพุทธกาลก็มิได้มีตำนานว่าท่านองค์ใดเอาไปเป็นส่วนตัวในทิศทั้งสี่นอกจากจะเอาไปเที่ยวอวดคนว่าตนได้พระธาตุขององค์หลวงปู่มั่นเท่านั้นเมื่อคิดดังนี้ครับในตัวแล้วจึงไม่ได้เอาถ้าจะเอาก็ได้เป็นกำมือเพราะอุปัชฌาย์ของตนเปิดโอกาสพิเศษให้อยู่เพราะองค์ท่านเป็นประมุขในสังคมนั้นทำวินัยขององค์หลวงปู่ไม่ลี้ลับได้ทอดสะพานไว้ให้ลูกๆหลานๆจนวันสิ้นลมปราณ มีปัญหาว่าพุทธธรรมสงฆ์มิใช่สะพานทองสะพานเงินให้จิตใจปฏิบัติเคารพบูชาดอกหรือตอบว่าอันนั้นเป็นของจริงเป็นของทรงอยู่ทุกๆกาลแล้ว ต่อไปกล่าวเรื่องท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์ประชุมสงฆ์ว่า พวกฝ่ายปฏิบัติเอ๋ยวันสุดท้ายของชาปนกิจพระอาจารย์ที่ไปจากพวกเหล่านี้ต่อไปประจำปีพวกท่านจงมาประชุมกันณที่นี้ดังนี้แต่ก็สองปีแรกการประชุมก็เป็นไปอยู่มีขอบเขตบ้างก็มีพระไปมากครั้นนานมาก็เบาเข้าเป็นลำดับทั้งนี้คงจะเป็นด้วยเหตุที่ทำบุญมหาชาติบ้างพุทธาภิเษกบ้างซึ่งปีนเกลียวปฏิปทาขององค์หลวงปู่ที่ปฏิบัติมาบรรดาผู้รู้นอกรู้ในก็เลยไม่ดูดดื่มบรรดาท่านผู้อยู่ใกล้หลบไม่ได้ก็มาแบบฝืนๆบรรดาญาติโยมชุดเก่าที่รู้จักปฏิปทาขององค์หลวงปู่แท้ก็พลอยเกิดสงสัยไปด้วยและสถานที่เราก็ไม่วิเวกเหมือนแต่ก่อนกลายเป็นวิเวกบ้านวิเวกเมืองไปหมดชลอยจะเป็นด้วยเหตุนี้นี่เป็นเพียงการคาดคะเนเดาด้น แต่จะอย่างไรก็ตามศาลยุติธรรมคืออนิจจังนั่งอยู่บนบัลลังก์ไม่ลงธรรมาสน์เต็มอยู่สัพพไตรโลกายัดเยียดกันอยู่ตัดสินตามมาตราอนิจจังแห่งมาตราที่หนึ่งของไตรลักษณ์แต่เมื่อเห็นสบงแล้วก็ต้องเห็นจีวรต้องเห็นสังฆาติก็ครบไตรฉันใดก็ดีเมื่อเห็นอนิจจังแล้วก็ครบไตรลักษณ์กันดีๆอยู่ในตัวเมื่อเห็นหนังก็ต้องเห็นกระดูกและเนื้อด้วยถ้าเห็นหน้าก็ต้องเห็นตาเห็นแก้ม ผู้เห็นนั่นคือใครใครเป็นเจ้าของผู้เห็นหรือเป็นแต่สักว่าเห็นใครเป็นผู้รู้ว่าเป็นแต่สักว่าเห็นใครเป็นผู้รู้ว่าเป็นแต่สักว่ารู้ตามไปตามมาก็หยอกเงาตนเองเป็นสังขารละเอียดนัก คำท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์สั่งคณะสงฆ์ให้มาสังสรรค์กันในวัดป่าสุทธาวาสปีละครั้งเฉพาะฝ่ายพระธุดงค์แล้วพระภิกษุสามเณรทั้งหลายผู้อยู่ไกลต่างทิศก็ทยอยกันลากลับสำนักของตนและเตลิดไปวิเวกตามความประสงค์บ้างก็มีมากส่วนท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์หลวงปู่อ่อนหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่กงมาหลวงปู่เทศหลวงปู่มหาบัวออกจากวัดสุทธาวาสเป็นหมวดหลัง ขณะที่รอทำชาปนกิจอยู่นั้นหลวงปู่เทศได้ถามว่าเสร็จงานศพแล้วเธอจะไปไหนกราบเรียนองค์ท่านว่าองค์หลวงปู่มั่นสั่งเสียไว้ว่าถ้าเราตายไปแล้วขอให้ท่านมหาบัวปกครองหมู่อยู่บ้านหนองผือนี้เสียก่อนอย่าพากันแตกสารนโมไปทางอื่นเพราะชาวหนองผือจะว่าเวมากแต่เกล้าก็นึกคิดอยู่สองแง่ถ้าไม่ไปกับท่านอาจารย์มหาบัวก็จะไปกับพระอาจารย์ดังนี้ องค์ท่านผู้ลึกซึ้งแล้วตอบว่าไปกับท่านมหาบัวก็ดีไปกับผมก็ดีดังนี้ ทีนี้องค์พระอาจารย์มหาบัวยังรักษาคำเดิมที่หลวงปู่ใหญ่สั่งไว้แล้วว่าองค์ท่านพูดว่าแล้วงานศพแล้วผมจะไปเที่ยวบ้านหนองบัวตะวันตกบ้านหนองผือนั่นเองแล้วจะเข้าจำพรรษาวัดป่าบ้านหนองผือตามคำสั่งขององค์หลวงปู่ใหญ่และหลวงปู่เทศก็เปิดประตูแบบเป็นกลางองค์พระอาจารย์มหาก็เปิดประตูตามคำเดิมขององค์หลวงปู่ใหญ่สั่งเสียไว้ข้าพเจ้าก็น้ำตาไหลต่อพระอาจารย์มหาซึ่งหน้าองค์ท่านองค์ท่านตอบด้วยความจริงใจว่าถ้าท่านไปกับพระอาจารย์เทศแล้วผมก็ยินดีแล้วข้าพเจ้าก็ไปกราบลาท่านเจ้าคุณธรรมเจดีองค์ท่านก็กล่าวว่าเจ้าก็รู้ดีในใจว่าเหล่านี้จะอยู่กับพระอาจารย์มหาบัวองค์ท่านก็ไม่ขัดข้องจะอยู่กับองค์ท่านพระอาจารย์เทศองค์ท่านก็ไม่ขัดข้องเจ้ารู้ดีในภาพพจน์ของเจ้าแล้วแต่เจ้ากำลังว้าเหวไม่รู้ว่าจะอยู่กับท่านผู้ใดไปกับท่านผู้ใดแท้เวลานี้เมื่อเหตุผลเป็นอย่างนี้แต่ศรัทธานั้นมิได้ถอยหลังออกจากพุทธศาสนาดอกถ้าเจ้าไปจันทบุรีกับท่านเทศจริงเจ้าจงไปเอามูลค่าโดยสารกับพระมหาสุภัทรก่อนเป็นค่าโดยสารเพราะไปไกลมูลค่าของข้าพระมหาสุภัทรเธอเป็นผู้รู้จักดีให้เธอเบิกให้ไม่ยากดอก ตกลงก็ได้ไปกับองค์หลวงปู่เทศแท้จริงข้าพเจ้าก็ไม่งามอยู่ในตอนนี้เพราะองค์หลวงปู่ใหญ่ให้อยู่ในหนองผือต่อไปสักปีก่อนให้พระอาจารย์มหาเป็นหัวหน้าแต่มีหลวงตาทองอยู่เป็นผู้มีพรรษาเกินกว่าพระอาจารย์มหาอยู่หลายปีองค์พระอาจารย์มหาก็คงไม่สะดวกอยู่จึงคืนไปอยู่พรรษาเดียวเท่านั้นถ้าหากว่าข้าพเจ้ากลับไปอยู่นั้นในปีนั้นก็จะว้าเหวมากนักเคยเห็นองค์หลวงปู่ประจำวันก็ไม่เห็นเห็นแต่ที่นอนที่นั่งที่จงกรมภาวนาที่ฉันที่ถ่ายที่ดื่มที่แสดงธรรมอตีตาลมสังเวชว้าเหวเงียบเหงาจืดจางในสำนักหนักเข้าก็จะเจ้าน้ำตาอีกในสมัยนั้นยุคนั้นเมื่อหลวงปู่ใหญ่สิ้นลมปราณแล้วคล้ายกับบ้าใบ้เสียจริตพิศวงงงงวยเพราะคราวโศกก็โศกเกินงามคราววิจารณ์ก็วิจารณ์เกินพอดีความเกินพอดีเป็นยาเสพติดกลายเป็นนิสัยติดแก้ยากนักสำคัญว่าตัวพอดีแต่เมื่อท่านผู้อื่นเห็นเข้าก็ว่าเกินพอดีไปความพอดีพองามแห่งนิสัยวาสนานี้ไม่รู้ว่าอยู่ระดับใดแท้เป็นของไม่มีระดับจะวัดกันได้แต่ด้านจิตใจต่ำลงคงที่หรือสูงขึ้นนั้นเป็นปัจจตังจะรู้ตนเองแต่ละหัวใจของแต่ละลายแล้ว